มาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะ หากว่ากำลังตามหาความรัก ก็ขอให้หยุดเสียเวลา เพราะความรัก ยิ่งไล่ตามหา ยิ่งค้นหา มันยิ่งห่างออกไป รอบตัวคุณไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่เข้าใจ โปรดมองอีกครั้งอย่างใส่ใจ แล้วคุณจะได้พบ สิ่งหนึ่งถูกเรียกว่าความรักจะอยู่ทั่วไปในความว่างเปล่าเหล่านั้น ความรัก ไม่จำเป็นต้องมีเพียงเรากับเขา เธอกับฉัน หญิงและชาย ความรักอยู่ได้กับทุกๆสิ่ง ไม่มีข้อยกเว้น ไม่จำเพาะต้องเกิดกับคนและคน โปรดมองอีกครั้ง ความรัก อยู่รอบตัวเรา อยากจะบอกว่ากับช่วงชีวิตหนึ่ง คนเราพยายามไล่ตามหาความรัก โดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความรักคืออะไร เราก็เป็นคนหนึ่งในนั้น เพ่งมองดูผู้หญิงสักคน ผู้ชายสักคน ใครสักคน หนึ่งคน ที่เป็นอย่างที่เราพอใจ เพื่อคบหา เพื่อผูกพัน ใกล้ชิด ห่วงใย เข้าใจ และทำให้มันเป็นความรักในแบบของเรา โปรดฟังอีกครั้ง และฟังซ้ำๆอีกหลายๆหน ว่าความรักอยู่รอบตัวเรา สิ่งที่เราตามหากันมาแสนนาน ตามกันทุกยุคทุกสมัย ไขว่คว้าเพื่อให้ได้มา พยายามทุกๆอย่าง เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย เสี่ยงที่จะได้รับ เสี่ยงที่จะสูญเสีย มันกลับอยู่ในความว่างเปล่า รอบๆตัวเรา บางคนมองหาแทบทั่วชีวิต บางคนมองหาแค่เพียงชั่วพริบตา บางคนไม่ต้องเสียอะไรให้ได้มา บางคนยอมแลกกับทุกสิ่งในชีวิตที่มี บางคนมีสุขหรรษาตลอดเวลา บางคนได้แต่นอนคว่ำหน้าน้ำตานอง ความรัก เป็นสิ่งที่อาจดูเหมือนไม่เข้าใจได้สักวินาที แต่ก็กลับเข้าใจได้ทันทีที่ได้เจอมัน ความรักมักมากับความสุข มิตรภาพ และความผูกพัน เพื่อน พี่น้อง พ่อแม่ พ่อลูก แม่ลูก ชายหนุ่มกับแฟนสาว ชายหนุ่มกับหมา หญิงสาวกับแมว คุณยายกับหลานชาย คุณปู่กับห้องห้องหนึ่ง และอีกมากมาย ทุกคนกับทุกสิ่ง ทุกที่และทุกทาง ไม่เว้นแม้กระทั่ง มดกับนางพญา หนอนกับใบไม้ หรือแมวกับหนู ความรักอยู่ทั้งในอดีตและในปัจจุบัน แม้กระทั่งอนาคต ความรักอยู่รอบตัวเราเสมอ เพียงแต่เรามีความสุข มีแง่บวกในชีวิตตลอดเวลา การมองโลกในเชิงบวก ไม่ได้หมายถึงจะให้หยุดอยู่กับที่ คิดว่าทุกอย่างดีพอแล้ว แต่การมองโลกในเชิงบวก หมายถึงการมองโลกในเชิงความสุขจากสิ่งที่เรามอง คนทะเลาะกันไม่ใช่ปัญหา แต่เขากำลังเพิ่มพูนความผูกพัน นักการเมืองหักเงินรัฐเป็นรายได้ ไม่ได้โกงกิน แต่เขาแค่ไม่พอกิน เขาต้องเลี้ยงคนอีกมากมาย ทำบุญ หาเสียง แจกจ่าย และเก็บไว้เพื่ออนาคตของครอบครัว มีขโมย เพื่อให้รู้ว่าคนดีเป็นอย่างไร มีคนทำผิด เพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่ถูกเป็นเช่นไร แฟนมีกิ๊ก เพื่อให้เรารู้ว่าเรายังขาดอะไรอีกมากมาย มีขอทานเพื่อให้เรารู้ว่าความยากลำบากมันน่าเวทนาสงสาร มีขอทานปลอมๆ เพื่อให้เรารู้ว่าความยากลำบากน่าเวทนาสงสารนั้นมันไม่จีรัง มีคนหนึ่งตาย เพื่อให้มีอีกคนหนึ่งเกิด มีความเศร้าเสียใจ เพื่อให้รู้ว่าความสุขเป็นเช่นไร มองไปรอบๆตัวสิ แม้ขณะที่กำลังฟังอยู่ก็ลองดู ถ้าอยู่ที่บ้านคุณจะเห็นความรักมากมาย คงไม่ต้องสาธยายนะว่ามาจากไหนบ้าง ถ้าอยู่ร้านอินเทอร์เน็ต อาจเห็นหนุ่มสาวหรือแม้กระทั่งเด็กที่จดจ่อกับเกม นั่นล่ะ เขาก็มีความรักกับการเล่นเกมไง ถ้าอยู่มหาวิทยาลัย โรงเรียน ความรักวัยรุ่นหนุ่มสาว ครูศิษย์ การเรียน การงาน เพื่อนฝูง ถ้าอยู่ร้านกาแฟ ก็มีได้ แม้ความรักในรถกาแฟ ถ้าอยู่ใต้ต้นไม้ล่ะ ก็รักได้แม้ธรรมชาติ อย่าดูถูกความรักให้มากนัก อย่ากักขังมันไว้เฉยๆ อย่าให้มันว่างเปล่าเดียวดายอย่างที่เคย หยิบมันออกมา รับรู้มัน สัมผัสมัน ดูแลมัน ใช้งานมัน แม้ว่าคุณจะอกหัก นั่นมันก็ความรัก ไม่ใช่เหรอ ไตร่ตรองกับความรู้สึกที่คุณมี ซื่อสัตย์กับความรู้สึกที่คุณได้รับ ออกจากความเศร้าที่คุณสร้างมันเอง รับรู้ความรักจากสิ่งรอบตัวที่ส่งผ่านมาให้เรา โลกนี้มีความรักอยู่มากมาย ต่อให้คุณเอาไปเป็นของตัวเองเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด ต่อให้คุณใช้มันเท่าไหร่ก็ไม่มีทางเหือดหาย ต่อให้แสงแดดแรงก็ไม่ระเหยไป เพราะว่าความรัก เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เกิดขึ้นได้จากทุกสิ่ง โปรดฟังอีกครั้ง โปรดมองรอบตัวอีกที โปรดใส่ใจกับสิ่งต่างๆอีกสักหน ความรัก อยู่รอบตัวเรา